เกิดอะไรขึ้นแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋งออกมาโพสต์เดือด ไม่ได้เกิดที่นี่แต่เลือกทำให้ที่นี่ มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำครับสวัสดีนะครับผมพบกับซองบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องเมื่อนี้เราก็มีเรื่องเล่านะครับผมเนาะข่าวสารเกี่ยวกับทางแม่หน่อยแม่น้องอุ๋งอิ๋ง เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ FC อีหลาน้อย กันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง หลายคนเนาะครับผมเนาะกะได้เห็นโพสต์ของแม่หน่อยแล้วพี่น้องกะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมแม่หน่อยถึงได้ออกมาโพสต์เดือดๆแบบนี้นะครับผมเนาะแม่หน่อยพี่น้องได้ออกมาโพสต์ว่า ปกติบ้านหลังนี้ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่เคยพูดเรื่องใคร ไม่ใส่ร้ายใคร ใครจะทำอะไรก็ไม่เคยอิจฉาตาร้อนใคร อยู่เพียงลำพังตัวเองมาตลอด มีแต่คนในนั้นดูถูก เหยียดหยามมาตลอด แต่บ้านนี้ไม่เคยตอบโต้ พอโดนมาเยอะ เราตอบโต้บ้าง มองว่าเรารวยรังแกพวกคุณ ไม่เคยอวดโอ้ว่ารวย แต่มองความถูกต้อง ใครจะดราม่าก็ดราม่าเลย ไม่ไหวแล้ว ขอพูดในความถูกต้องบ้าง เราไม่ได้เกิดอยู่ที่นี่ แต่เลือกขอแต่เราขอเลือกทำความดีที่นี่ เราเลือกที่จะทำให้ที่นี่มีหน้ามีตา แต่สิ่งที่พวกคุณพูด ไม่ให้เกียรติเราเลย มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ เขาพร้อมคุยพร้อมเคลียร์ แต่ตัวเองหนีปัญหาไม่ยอมมา พูดบอกคนนั้นคนนี้เท็จๆ พูดความจริงบ้างมีกี่คำ ที่พูดออกมาแล้วจริงบ้างคะ ถามตรงๆเลย ไม่ใช่เรื่องแค่นี้ พูดให้ตัวเองดูดี คนอื่นชั่วหมด สุดยอดคำคนค่ะนะครับผมเนาะนี่คือโพสต์ของทางแม่หน่อยก็มีแฟนคลับ FC และพี่น้องของอีหลาหน่อยเฮาเข้าไปกดถูกใจตอนนี้เกือบ หกพัน แล้วนะครับผมเนาะเกือบ หกพัน ไลค์เกือบพันคอมเมนต์พี่น้อง สี่สิบ กว่าแชร์นะครับผมเนาะตอนนี้อ่ากะหลายๆคนพี่น้องแฟนคลับ FC อีหลาหน่อยเฮากะเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับผมเนาะอ่ากะให้กำลังใจทางแม่หน่อยนะครับผมเนาะสู้ๆนะครับผมเนาะเพื่อความถูกต้อง อย่าไปสนคำพูดของคนที่อิจฉาเราจ้าอ่าแล้วก็อีโมจิอีโมจิก่อนนะครับผมเนาะกำลังใจครับกำลังใจเนาะพี่น้องอ่าอย่าไปสนใจพวกอิจฉากำลังใจเด้อแม่หน่อยกำลังใจแม่หน่อยนะครับผมเนาะก็ต้องบอกว่ากำลังใจล้นหลามนะครับผมเนาะอ่าอ่าส่งกำลังใจแม่หน่อยนะครับผมซึ่งอ่าถ้าอ่านเนาะครับผมเนาะก็น่าจะเป็น อ่าตามตามที่แม่หน่อยออกมาโพสต์พี่น้องน่าจะเป็นคนในพื้นที่นะครับผมเนาะที่ บ่ฮู้ละว่าเอาครอบครัวอีหลาน้อยเฮาไปพูดในด้านใดนะครับผม อ่า สิ่งที่อีหลาน้อยเฮาเฮ็ดเนาะครับผมเนาะให้กับชุมชน ให้กับวัดวาอาราม ในในชุมชนในหมู่บ้าน อีหลาน้อยเฮา ทำเต็มที่นะครับผม อ่ามีบุญมีงานอีหลาน้อยเฮาซอยตลอด อ่าแล้วก็จัดกฐินผ้าป่าเนาะครับผมเนาะซอยทางวัด ช่วย ผู้ป่วยติดเตียงในหมู่บ้านพร้อม อ่าจากโครงการของพระอาจารย์บุญหนุนหรือหรือหลวงลุงเนาะครับผมเนาะที่มีโครงการอ่าซอย อ่าผู้ที่ป่วยติดเตียง อ่าซอย อ่าในหลายๆอย่างในหลายๆส่วนซึ่งอีหลาน้อยเฮากับครอบครัวก็เฮ็ดตรงนี้ มาโดยตลอดนะครับผม ก็คือจั่งแม่หน่อยว่าล่ะแม่หน่อยไม่บ่ได้เกิดที่นี่ อีหลาน้อยเฮาก็บ่ได้เกิดตรงนี้เนาะครับผมเนาะไม่ไม่ไม่ได้เกิดที่นี่แต่เลือกที่จะทำความดีที่นี่เลือกที่จะเฮ็ดให้ที่นี่มีชื่อเสียงมีหน้ามีตา อ่าถามแหน่แฟนคลับ เอฟ ซี ของอีหลาน้อยเฮาแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยเพชรเพชรบ้านแพงเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ รู้จักบ้านหนองคู เพราะอะไร เพราะน้องอุ๋งอิ๋งเพราะอีหลาน้อยเฮา คนทุกวันนี้รู้จักบ้านหนองคู เพราะน้องอุ๋งอิ๋ง ส่วนตัวบ่าวอีสานเองก่อนหน้านี้นะครับผม ไม่เคยไปที่ศรีสะเกษเลยด้วยซ้ำ ขนาดบ่าวอีสานเคย เคยมีอดีตแฟนอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษแต่ตัวเราไม่เคยไปเลยด้วยซ้ำ ได้ไปตอนนี้ล่ะพี่น้องตอนมาฮู้จักอีหลาน้อยเฮานี่ล่ะ ตอนน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะ บ่าวอีสานจึงได้ตัดสินใจเดินทางไปที่จังหวัดศรีสะเกษครั้งแรกในชีวิต เนี่ยเทิงเฮ็ดให้หมู่บ้านมีชื่อเสียงเทิงเฮ็ดให้อ่าจังหวัดมีชื่อเสียงเทิงเฮ็ดให้คนอยากไป จังหวัดไปเยี่ยมเยียน อันนี้ถือว่าถือว่าเป็นหน้าเป็นตา ของจังหวัดยิ่งหมู่บ้านเนาะครับผมเนาะอ่ายิ่ง หมู่บ้านอีหลาน้อยเฮายิ่งมีชื่อเสียงเนาะครับผมเนาะ อ่า การที่มีบุญมีงานไปลง การจัดบุญจัดงานมีหมอลำไปลง ก็ สร้างประโยชน์ทั้งนั้น อ่ารายได้ส่วนหนึ่งรายได้ ก็เข้าวัดรายได้ก็เข้าชุมชน อ่า อันนี้ โอ้ยถ้าเป็นหมู่บ้านบ่าวอีสานนะ อ่า มีแต่คนยกย่องเว้าซื่อๆซะเนาะครับผมเนาะมีแต่คนจะยินดีนำ อ่าที่เฮ็ดให้ บ้านมีชื่อเสียงเฮ็ดให้หมู่บ้านมีชื่อเสียงเฮ็ดให้คนรู้จักหมู่บ้านเฮ็ดให้มีบุญมีงานเฮ็ดให้คนในหมู่บ้านได้ม่วนได้ซื่นอ่าเฮ็ดให้อ่าอ่าวัดวาอารามอ่าเฮ็ดให้พระพุทธศาสนาแบบนี้ ตรงอื่นมีแต่คนชื่นชมเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานบอกได้เลยเพิ่นมีแต่พร้อมหน้าพร้อมตากันที่จะช่วยเหลือเต็มที่อยู่แล้วอ่าขนาดเป็นบุญน้อยๆเป็นอ่าจ้างหนังจ้างหมอลำซิ่งก็ยังไปตุ้มโฮมกันเป็นเป็นร้อยคนนะครับผมเนาะทางบ้านบ่าวอีสานเพิ่นก็ตุ้มโฮมช่วยกันคนละไม้คนละมือกางเต็นท์เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอ่าช่วยรับแขกทำไมบ่บ่มองว่าครอบครัวอีหล่าน้อยเราครอบครัวของน้องเนี่ยมาพัฒนาชุมชน ต่อไปบอกกันเลยว่าที่แถวๆนั้นยิ่งจะราคาสูง ที่แถวๆบ้านอีหล่าน้อยนะราคาแบบสูงพุงเอ่อ <laughs> พุ่งสูงสูงปี๊ดเลยตอนนี้ ขนาดตอนเนี้ยก็ยังก็ยังแบบราคาสูงกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆ อันนี้บ่าวอีสานยืนยันได้เลย เพราะเราไปสัมผัสมาแล้ว เราไปเห็นมาแล้ว จากที่ราคาหลักหมื่นกระโดดไปหลักแสนหลายแสนตอนนี้นะครับผมเนาะในชุมชน ยิ่งบริเวณใกล้ๆอีหล่าน้อยเฮาเนี่ยคือว่ามองตรงนี้นะครับผมเนาะผู้ที่เพิ่นมาสร้างชื่อเสียง มาพัฒนาหมู่บ้านมาพัฒนาวัดอ่าก็เป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะเข้าใจทางแม่หน่อยให้กำลังใจซึ่งกันและกันให้กำลังใจครอบครัวอีหล่าน้อยเฮาให้กำลังใจแม่หน่อยเข้าใจเนาะครับผมเนาะเข้าใจบ่าวอีสานเข้าใจพี่น้องล่ะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจังใดเนาะครับผมเนาะแม่หน่อยก็คงจะสุดจะทนอีหลีล่ะพี่น้องจังได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะปกติก็สิบ่ค่อยเห็นแม่หน่อยออกมาโพสต์แบบนี้ดอกอ่าผมเชื่อว่าอันนี้เฮาบ่ได้เหมารวมเนาะครับผมเนาะที่บ่าวอีสานเว้าไปเดี๋ยวจะว่าบ่าวอีสานเหมารวมคนทั้งหมู่บ้านที่อ่าเป็นแบบที่บ่าวอีสานเว้าไปเราไม่ได้เหมารวมนะครับผมเนาะอ่าขอแยกแยะมันมีแค่บางคนนะครับผมเนาะมีแค่บางคนบ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกนะครับผมเนาะบ่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ดอกในหมู่บ้านส่วน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่นก็ยินดีนั่นล่ะนะครับผมเนาะอ่าเพิ่นก็ยินดีเพิ่นก็ดีใจนำอ่าบ้านเพิ่นมีชื่อเสียงบ้านเพิ่นมีบุญมีงานตลอดอันนี้เพิ่นก็ดีใจนำนั่นล่ะเนาะครับผมอันนี้เฮาก็ต้องแยกออก สิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วกันอ่าหวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับผม พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้วันใดสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเนาะการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งบ่าวอีสานย้ำเตือนอยู่เสมอ ควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทั้งสองบ่าวอีสานด้วยแมวเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนพบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ